สวัสดีครับมาพบกับรีว
รีวิวกันค่ะ
อย่างแรกตุ๊กตา
ตุ๊กตาค่ะ
กลิ่นหอมมากซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อมาจากบิ๊กซี
ค่ะซื้อมาจากเบเก็ต
อย่างต่อไป สี
สีค่ะ
ของนี่
มินทำให้ของมินได้ใหญ่อะ
ก็
นี่ค่ะสีค่ะ
นี่ค่ะ ต่อไป กองกองกองเกียนสอ
กล่องดินสอ
นี่ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตเลย
ซื้อ
ห้าอย่าง
มาเก็ต
เห็นไหม
ต่อไปอะไร
ต่อไป ขวดขวดน้ำ
ขวดน้ำ
เมื่อวานน้องไอใช้ไปแล้ว ต่อไปอย่างสุดท้าย สมุดวาดรูปหรือจดการบ้าน
โจทย์การบ้าน มีมันเปียกน้ำมาแล้ว
เหมือนเราบอกเล่นเกมนะนี่ป่ะ บอกเล่นเป็นปะ
ฟิวไปแล้ว
รี
ฟิวไปแล้ว